ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ช่องหัวเหม่งพาไปชมหัวรถจักรก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับหัวรถจักรฮิตาชินะครับ ครับสำหรับในช่วงนี้นะครับเหม่งก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จัก กับห้องคนขับของหัวรถจักรฮิตาชินะครับ สำหรับอันกลมๆที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับบางท่านก็อาจจะคิดว่าเป็นพวงมาลัยถามว่ารถไฟมีพวงมาลัยไหมก็ไม่ใช่นะครับ สำหรับอันกลมๆนี้นะครับก็คือ คันเร่งนะครับคันเร่งของหัวรถจักรนะครับสำหรับไว้ปรับความเร็วแล้วก็เร่งกำลัง เครื่องของรถนะครับ ส่วนด้านขวามือนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้ามล้อของหัวรถจักรนะครับเอาไว้ลดความเร็วลดกำลังเครื่องนะครับให้ช้าลงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว ปรับทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ ส่วนด้านขวามือนี้ก็จะเป็นบูดสัญญาณนะครับไว้ให้สัญญาณเวลารถ วิ่งผ่านนะครับก็จะเปิดสัญญาณเตือนให้ผู้คนนะครับเปิดทางให้กับรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในของห้องคนขับของหัวรถจักรฮิตาชินะครับ หัวรถจักรฮิตาชิ 8FA 36C หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ HID ที่ย่อมาจาก Hitachi Duo Brake หัวรถจักรฮิตาชิเป็นหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้ารุ่นหนึ่งของการรถไฟแห่งประเทศไทย ถูกนำเข้ามาใช้เมื่อปีพุทธศักราช 2536 เพื่อทำขบวนรถโดยสารรถสินค้า ปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทย มักใช้หัวรถจักรฮิตาชิในการลากขบวนรถด่วนพิเศษ เช่น รถด่วนพิเศษอุตราวิถี รถด่วนพิเศษทักษิณารัถ รถด่วนพิเศษอีสานมรรคา รถด่วนพิเศษอีสานวัฒนา หรือขบวนรถเร็วซึ่งมีระยะทางไกล และมีหน่วยลากจูงมาก เช่น ขบวนรถเร็วที่ 171/172 กรุงเทพ สุไหงโกลก เป็นต้น ข้อมูลของหัวรถจักร หัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าเป็นชนิด Diesel Electric Locomotive เครื่องยนต์ดั้งเดิม Cummins KTTA 50L ขนาดความจุ 80,000 ซีซี 16 สูบ มี 2 เครื่องยนต์ แรงม้า 1,430 คูณ 2 แรงม้าที่ 1,800 รอบต่อนาที ปัจจุบันได้มีการลดสเตจเทอร์โบทำให้เหลือแค่ 1,250 คูณ 2 แรงม้า และเปลี่ยนรหัสเครื่องยนต์เป็น KTL 50L เหมือน GGA น้ำหนักรถจักร 86.50 ตัน เมื่อจอดนิ่ง และ 90 ตันขณะทำขบวนรถ น้ำหนักกดเพลา 15 ตัน การจัดวางล้อแบบ CO CO มี 2 แคร่ แต่ละแคร่มี 3 เพลาล้อ ทุกเพลาล้อติดตั้งมอเตอร์ลากจูง 1 ลูก พิกัดตัวรถมีความกว้าง 2.780 เมตร มีความยาว 19.900 เมตร และมีความสูง 3.870 เมตร ระบบห้ามล้อใช้ระบบลมดูดและลมอัดทุกคัน ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง 5,000 ลิตร ความจุถังน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ 27,265 ลิตร ความจุถังน้ำ 27,375 ลิตร ความจุถังทราย 550 ลิตร ความเร็วสูงสุดของหัวรถจักร 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริษัทผู้ผลิตคือบริษัทฮิตาชิ จำกัดมหาชน โรงงานมิโตะเวิร์ค ประเทศญี่ปุ่น ราคาต่อคัน 75,559,744 บาท จำนวน 22 คัน คือหมายเลข 4501 ไปจนถึง 4522 เริ่มต้นใช้งานเมื่อปีพุทธศักราช 2536 รถจักรที่ถูกตัดจากบัญชีคือหมายเลข 4502 เนื่องจากขบวนรถชนกับขบวนรถสินค้าน้ำมันที่ 541 มาบตาพุด อุบลราชธานี ขบวนที่ทำขบวนรถสินค้าข้าวสารที่ 540 บ้านเกาะ แหลมฉบัง เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 ณ สถานที่สถานีรถไฟมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ทางหัวรถจักรเกิดความเสียหายโดยตัวรถโครงประธานหลัก จึงอยู่ในสถานะถูกตัดออกจากบัญชีครับ